บริษัทขนาดใหญ่ในญี่ปุ่นนะคะ ขึ้นค่าจ้างเฉลี่ย ห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ซึ่งเป็นอัตราที่สูงที่สุดในรอบ สามสิบสาม ปีกันเลยทีเดียวค่ะ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะคะ ว่าบริษัทขนาดใหญ่หลายแห่งของญี่ปุ่นค่ะ เห็นชอบปรับขึ้นค่าจ้างเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับปีนี้ค่ะ เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในรอบ สามสิบสาม ปีภายหลังการประชุมของกลุ่มสหพันธ์สหภาพแรงงานแห่งประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่จะมีการพิจารณาทิศทางของการเรียกร้องให้ขึ้นค่าจ้างในรูปแบบเดียวกันค่ะ โดยการปรับขึ้นค่าจ้างในครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ทางธนาคารกลางของญี่ปุ่นกำลังพิจารณายุติการใช้นโยบายดอกเบี้ยติดลบนะคะ ที่ดำเนินมายาวนานถึง แปด ปี ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทางด้านของธนาคารกลางของญี่ปุ่นต่างย้ำกรอบระยะเวลาในการเปลี่ยนแปลงนโยบายว่าจะขึ้นอยู่กับผลการเจรจาค่าจ้างประจำปีค่ะ โดยผู้กำหนดนโยบายหวังว่าการปรับขึ้นค่าจ้างในอัตราที่สูงจะช่วยเพิ่มกำลังการใช้จ่ายในภาคครัวเรือนของญี่ปุ่นได้นะคะ และจะช่วยสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนมากขึ้นให้กับระบบเศรษฐกิจในวงกว้างค่ะทางด้านของพนักงานในบริษัทใหญ่ๆได้เรียกร้องให้ขอขึ้นค่าจ้างนะคะ อยู่ที่ระดับ ห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงกว่าระดับ ห้าสิบ สูงกว่าระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็การขึ้นในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการขึ้นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีที่สูงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทางด้านของกลุ่มสหภาพแรงงาน ซึ่งเป็นตัวแทนของแรงงาน เจ็ด ล้านคนของญี่ปุ่นโดยส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งก็เป็นกลุ่มของพนักงานบริษัทขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลยเนี่ยต่างตั้งหน้าตั้งตารอการปรับขึ้นค่าจ้าง เพราะปกติเนี่ยขึ้นแค่ประมาณเฉลี่ย สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ขึ้นมาเกือบถึง หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็การขึ้นค่าจ้างเนี่ยเป็นตัวชี้วัดพื้นฐานด้วยนะคะ รวมไปถึงการพิจารณาเรื่องของโบนัสและการชดเชยเมื่อถูกเลิกจ้างรวมถึงเงินบำนาญด้วย ก็จะทำให้ชีวิตของลูกจ้างดีขึ้นจากอัตราที่เพิ่มขึ้นค่ะขณะเดียวกันนักวิเคราะห์มีการคาดการณ์นะคะ ว่าการขึ้นค่าจ้างมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นั้นหลังจากที่ปรับเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในรอบหลายสิบปีกันเลยทีเดียวค่ะ